อ้าว
ไม่ใช่เขาเขาไม่ต่อเนื่องเขาตัดแล้วไง
ตัดแล้วเหรอ
เอาใหม่เอาได้ได้
เขาตัดไปแล้วไง
ก็ถ่ายใหม่นี่ไง
หยิบมาแล้วนะ คนต่อไป ยี่ห้า ขวัญ คนต่อไปครับตอนเย็น
เช้าอยู่
อ๋อเช้าเหรอเช้าเหรอ
เช้า เอ็ม อาร์ ที
เช้า เอ็ม อาร์ ที ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เอกครับ
เย็น
เย็นครับเย็น
พง
ใครครับจะเป็นผู้โชคดี
โดนแล้ว
เบอร์หนึ่ง เต๋า โอ้โหกูใจหายเลยใจหายใจฟ้าม
ไอ้เต๋ายังมาขับวินอีกเหรอ
จับก็ต้องจับ
อีกการนึงมันจะ
ฮะไอ้เต๋ามาขับวินเนี่ย
ครับเย็นเย็นเย็นอีกคนนึงคนสุดท้าย
เพราะว่าโบเขาไม่ให้มันขับแล้ว
ครับพี่หยวก
ไม่อาบน้ำ
โดนแล้ว
ตัดก่อน
หยวกครับพี่หยวก
ตัดคลิป
หยุดก่อนหยุดก่อนเลย
ตัดคลิปครับตัดคลิปก่อน
เดี๋ยว เช้าอังคาร อยู่ดีไลท์
เบอร์ สองสองครับ
ช้างยี่สิบสอง
สอง
มาช้างครับ
เช้าอังคาร
เช้า
เอเวอรี่มอล
ผมไม่อยากพูดครับ
เด็กชายเดชเบอร์เก้า เช้าอังคาร เอ็ม อาร์ ที
แต่เด็กๆตั้มจะไม่รอดเลย สี่หกเช้า
ช้างสี่หก
เย็นวันไหนยังเย็นเหรอ
เย็นเย็น
เย็นครับเย็น
เย็นอังคาร
สี่เจ็ด
เบียร์สี่เจ็ด เย็นอังคาร เอ็ม อาร์ ที
หนึ่งห้า
เดียวสิบห้า
วันใหม่
เช้าวันพฤหัส
พฤหัสพฤหัสเช้า อยู่ดีไลท์
ใบนี้มันแป๊บๆว่ะ
อะไรวะ
สี่สาม
สี่สาม
พี่ปาน
มันแป๊บๆ มันติดมือติดมือ
เช้าวันพฤหัส เอเวอรี่มอ
สามแปด
มงสามแปด
สามแปดโอ้โหสามแปด ใจนี่วิวเลยผมเนี่ย
เลขตัวเดียวเปล่าเช้า เอ็ม อาร์ ที พฤหัส
เฮ้ยเฮียมีเว้ย
โดนแล้วล่ะ
โดนแล้วแหละกูกาย
กายเบอร์หนึ่ง
จับโดนเองกาย
เช้าเหรอ
ได้
ฝั่งไหนวะเนี่ย
เอ็ม อาร์ ที
เย็น
เย็น วันพฤหัส
โอ้ยถ่ายรูปเลยเหรอ คู่กันตลอดเลยเว้ยพี่ตั้ม
เบอร์เจ็ด
เจ็ดกระเดียนี่ประจำ
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
เย็นพฤหัสเอ็มอาร์ที
กูอยากขึ้นมามั่งอีกฮะ
จัดให้จัดให้
ไปไหนอะสามหกอะ
อันนี้นี่มาแล้วนี่นี่มาแล้วสามหก
ชาติสามหก
โอ้ยปุ๊บมาเลย
วันพุธยูดีไลท์เทพสาม
เบอร์สามห้าอืมมาแล้วเว้ยสามห้าเว้ยแล้วมึงสามเจ็ดไป
เช้าวันพุธ เอเวอรี่มอ
ครับเลขสามคุณหน้าครับ สองแปด
โอ้ยี่แปด
ถามคุณหน้า ถามร่วงเลยถามคุณหน้า
เช้าอังคารเอ็มอาร์ที ไอ้เช้าวันพุธเอ็มอาร์ที
สองหนึ่งอุระ
อุระยี่สิบเอ็ด
เนี่ยของกูแม่งจะอยู่เนี่ยประมาณประมาณวันพุธเอ้ยประมาณวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย
เย็น วันพุธ
เย็น เลขตัวเดียวครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งใคร
เบอร์หนึ่ง
มีหลายคนเหรอ
ใครอ่ะเด็กใครอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ต
เอ้าพี่โอ๊ตด้วยเหรอ
รอดอีก
รอดรอด
โอ๊ตโอ๊ต
เบอร์
เออรอด ไอ้กายรอดแล้วไอ้กายรอดแล้วไอ้กายรอดได้ไง
เย็นวันพุธเอ็มอาร์ที
ทำไมเนี่ยทำไม
ต้นห้า
เลขเดียวเบอร์เดียวไม่ต้องหยิบขึ้นมาแล้วนะ
สิบ
อ้าว
ไม่ใช่เขาเขาไม่ต่อเนื่องเขาตัดแล้วไง
ตัดแล้วเหรอเอาใหม่เอาได้ได้
เขาตัดไปแล้วไง
ต่อเลยถ่ายมา
ก็ถ่ายใหม่นี่ไง
หยิบมาแล้วนะ คนต่อไป ยี่ห้า ขวัญ คนต่อไปครับตอนเย็น
เช้าอยู่
อ๋อเช้าเหรอเช้าเหรอ
เช้าเอ็มที
เช้าเอ็มที ยี่สิบสี่
ยี่สี่
เอกครับ
เย็น
เย็นครับเย็น
พง
ใครครับจะเป็นผู้โชคดี
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง เต๋าโอ้ยกูใจหายเลยใจหายใจฟ้าม
ไอ้เต๋ายังมาขับวินอีกเหรอ
จับก็ต้องจับ
อีกการนึงมันจะ
ฮะไอ้เต๋ามาขับวินเนี่ยเหรอ
ตอนเย็นครับ เย็นเย็นเย็นอีกคนนึงคนสุดท้าย
เพราะว่าโบเขาไม่ให้มันขับแล้ว
ครับพี่หยวก
ไม่อาบน้ำ
โดนแล้ว
พี่หยวกครับพี่หยวก
ตัดคลิปหยุดก่อนหยุดก่อนเลย
ตัดคลิปครับตัดคลิปก่อน
คนที่รอดนะครับผม คนที่รอดเวนวอลนะครับผม
ได้ไงได้อีกแล้ว
ตาจรเบอร์สิบสี่ พี่กิตเบอร์สิบเอ็ด
ดีของผมบางทีน้องคนนั้นมันวอให้
พี่เก่งเบอร์แปด ฟุกเบอร์สี่สี่
เฮ้ยมันมาคู่กันเว้ยไก่ไหมเนี่ย
บอมยี่หก
มันมาคู่เรียงกันนะ
อ๋อเราต้องเขียนอย่างเงี้ยเหรอ
หนุ่มสามสาม
เบอร์สามแปดวันพฤหัสเช้านะครับ
หยัดสามสอง
สามหกก็น่าจะเป็นพฤหัสเย็นเหมือนกัน
เฮ้ยลุงหวินก็ไม่โดนนี่หว่าลุงหวินน่ะ
จับมือก่อน
น้าก็ไม่โดน
อ่างั้นต้องแป๊บซี่แล้ว
อ้วนสามเอ็ด
ไม่เอาถึงสามครับสองร้อย
ไม่เป็นไรพี่ รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้รอดอะไรเต็มเต็มเลย
ลุงหวิน
ยี่สิบสาม
นี่ลุงหวินมา
นะครับ
อาทิตย์ที่แล้วเขาสัมปทาน
สามเก้ารอดครับนก
อุ้ยโอ้โหดีมาก
ไม้เบอร์สามเจ็ดรอดครับหวานเจี๊ยบว่าวเบอร์สี่ห้ารอดครับ
คนสุดท้ายที่รอด
คนสุดท้ายที่รอดนะครับผมพี่เอเบอร์สามครับผมหมดแล้วครับผม
ปิดท้ายปิดท้ายสี่แปด
สิบสี่แปดใช่ปะวะสิบใช่ปะ
พงออกรถเปล่า
ไปจะส่งไปส่งส่งไป
เอออกไหม
เช้าวันศุกร์
ไม่ออก
เอเวอรี่มอ
ไปชุดนั้นก่อนชุดนั้นก่อน
สามสิบ
ไปไปเลยสองพันอ่ะ
ใครวะเนี่ย
สี่
ชาชาญสามสี่เช้าวันศุกร์เอ็มอาร์ที
สี่สองวันไอ้บอมยังไม่โดน
สี่สอง
บอยสี่สอง
บอมมันรอดแล้วเหรอ
ยังมาเย็นวันศุกร์
ยี่สิบหกมายี่สิบหก
เอาแล้วไอ้เนี่ย
ไปเลยไปเลย
ยี่สิบเก้า
เบอร์ยี่สิบเก้า
พี่บี
บียี่สิบเก้า
สุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยว
จับเองไง
นี่อยู่นี่สามคนอยู่นี่กี่คนเนี่ยสี่
มา
สี่คนต้องมีคนโดน
มือดาดนะครับ
เย็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้าย
กูนะแล้วทำไมมันติดมาอย่างนั้นอ่ะมันติดมาอย่างนั้น
แต้มแต้ม
สี่สิบเอ็ด
อะไรวะ
สี่หนึ่ง
เอสี่เอ็ด
เออเอ๋อยู่กู